สวัสดีค่ะ มาเรียนคณิตศาสตร์กับคุณครูโชติกานะคะ หรือครูก๊อฟนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนชั้นป หก มาเรียนเรื่องการแยกตัวประกอบนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของการแยกตัวประกอบก่อนนะคะ การแยกตัวประกอบคือการเขียนแสดงจำนวนนับในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะ แต่เอ๊ะ นักเรียนยังจำตัวประกอบเฉพาะได้หรือเปล่าคะ วันนี้คุณครูจะมาทบทวนจำนวนเฉพาะให้นะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลย จำนวนเฉพาะคือจำนวนนับที่มีตัวประกอบเพียงสองตัว คือหนึ่งและตัวมันเองนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ สอง ตัวประกอบของ สอง ได้แก่ จำนวนที่สามารถหาร สอง ได้ลงตัว คือ หนึ่ง และ สอง เราจะเรียก หนึ่ง และ สอง ว่าเป็นตัวประกอบของ สอง นะคะ ตัวอย่างต่อมา ห้า ตัวประกอบของ ห้า ได้แก่ จำนวนที่สามารถหาร ห้า ได้ลงตัว คือ หนึ่ง และ ห้า เราจะเรียก หนึ่ง และ ห้า ว่าเป็นตัวประกอบของ ห้า และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ เก้า ตัวประกอบของ เก้า ได้แก่ จำนวนที่สามารถหาร เก้า ได้ลงตัว นั่นก็คือ หนึ่ง สาม และ เก้า เราจะเรียก หนึ่ง สาม และ เก้า ว่าเป็นตัวประกอบของ เก้า คราวนี้เรามาเช็คกันว่าจำนวนใดบ้างเป็นจำนวนเฉพาะ สอง มีตัวประกอบเพียงสองตัวจึงเป็นจำนวนเฉพาะ ห้า มีตัวประกอบสองตัวจึงเป็นจำนวนเฉพาะ และ เก้า มีตัวประกอบสามตัวจึงไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เอาละค่ะ เริ่มเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูจำนวนเฉพาะตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อย นะคะ ว่ามีจำนวนใดบ้าง คุณครูได้ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูคร่าวๆแล้วนะคะ เพื่อจะนำไปใช้ในการแยกตัวประกอบได้นะคะ เรามาเริ่มบทเรียนการแยกตัวประกอบเลยค่ะ การแยกตัวประกอบมีอยู่สองวิธี วิธีแผนภาพต้นไม้ และการตั้งหาร วิธีแผนภาพต้นไม้ตัวอย่างแรกนะคะ จงแยกตัวประกอบของ ยี่สิบ จำนวนใดที่สามารถคูณกันได้ ยี่สิบ นั่นก็คือ สองคูณสิบ สอง เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว คุณครูจะวงกลมไว้ก่อนนะคะ ส่วน สิบ ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เราสามารถแยกได้อีกเป็น สอง คูณ ห้า และ สอง คูณ ห้า สอง เป็นจำนวนเฉพาะ ให้วงกลมไว้นะคะ ส่วน ห้า ก็เป็นจำนวนเฉพาะเช่นกัน เราก็วงกลมไว้ ดังนั้นเราจะได้คำตอบแล้วนะคะ ยี่สิบ สามารถแยกตัวประกอบได้เป็น สอง คูณ สอง คูณ ห้า เรามาเช็คคำตอบกันค่ะว่าถูกหรือเปล่า สอง คูณ สอง เป็น สี่ สี่ คูณ ห้า เป็น ยี่สิบ นะคะ มาดูอีกตัวอย่างค่ะ ยี่สิบ สามารถแยกออกเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ สอง คูณ สิบ ได้นะคะ อะไรที่คูณกันได้ ยี่สิบ สี่ คูณ ห้า ก็เป็น ยี่สิบ ได้เช่นกันนะคะ ห้า เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว วงกลมไว้ก่อนเลยนะคะ ส่วน สี่ ไม่ ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ สามารถแยกออกได้อีกเป็น สอง คูณ สอง และ สอง ตัวแรกเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ วงกลมไว้เลย ส่วน สอง อีกตัวก็เป็นจำนวนเฉพาะเช่นกัน ก็วงกลมไว้นะคะ ดังนั้นคำตอบของการแยกตัวประกอบนี้จะได้เป็น สอง คูณ สอง คูณ ห้า เช่นกัน เห็นไหมคะว่าขั้นตอนแรกเราเลือกตัวคูณไม่เหมือนกัน แต่ยังไงคำตอบสุดท้าย การแยกตัวประกอบคำตอบจะต้องเหมือนกันนะคะ มาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ จงแยกตัวประกอบของ สิบสี่ อะไรที่คูณกันได้ สิบสี่ นั่นก็คือ สอง คูณ เจ็ด ดังนั้น สอง เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เราก็วงไว้เลยนะคะ และ เจ็ด ก็เป็นจำนวนเฉพาะเช่นกัน เราก็วงเลย ทั้งสองจำนวนไม่สามารถแยกออกไปได้ต่อได้แล้วนะคะ ดังนั้นเราจะได้คำตอบ สิบสี่ สามารถแยกตัวประกอบได้ สอง คูณ เจ็ด ตัวอย่างต่อไปนะคะ จงแยกตัวประกอบของ สิบสอง จำนวนใดที่สามารถคูณกันได้ สิบสอง คุณครูขอเลือกเป็น สี่คูณสามนะคะ หรือนักเรียนคนใดจะเลือกเป็นสองคูณหกก็ได้นะคะ ยังไงคำตอบสุดท้ายก็เหมือนกัน สาม เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ เราจะวงไว้ก่อนเลย ส่วนสี่ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ สามารถแยกออกต่อนะคะ ได้เป็น สองคูณสอง ดังนั้น สอง เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ เราก็วงทั้งสองจำนวนเลยนะคะ และเราจะได้คำตอบของการแยกตัวประกอบของ สิบสอง แล้ว นั่นก็คือ สอง คูณสอง คูณสาม นะคะ เราสามารถเช็คคำตอบได้ว่าที่เราแยกตัวประกอบมานี้ ถูกต้องหรือเปล่านะคะ สอง คูณสอง เป็นสี่ สี่ คูณสาม เป็นสิบสอง นะคะ ต่อไปมาดูวิธีการหารบ้างนะคะ การแยกตัวประกอบโดยวิธีการหารของ สิบ จำนวนใดที่สามารถหาร สิบ ได้ลงตัว นั่นก็คือ สอง สอง คูณห้า เป็นสิบ นะคะ จะเห็นว่า ห้า เป็นจำนวนเฉพาะแล้วไม่สามารถหารต่อได้ เราจะได้คำตอบของการแยกตัวประกอบของ สิบ นั่นก็คือ สอง คูณห้า นะคะ ต่อไปเราจะแยกตัวประกอบของ สิบแปด จำนวนใดที่สามารถหาร สิบแปด ได้ลงตัว นั่นก็คือ สอง เก้า เป็น สิบแปด นะคะ แต่ เก้า ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ สามารถหารต่อได้ จะได้ สาม คูณสาม เป็น เก้า นะคะ และ สาม เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เราไม่สามารถหารต่อได้ เราก็จะได้คำตอบของการแยกตัวประกอบของ สิบแปด นั่นก็คือ สอง คูณสาม และคูณสาม นะคะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ จงแยกตัวประกอบของ สามสิบ จำนวนใดที่สามารถหาร สามสิบ ได้ลงตัว นั่นก็คือ สาม คูณสิบ เป็น สามสิบ นะคะ แต่ สิบ ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ สามารถหารต่อได้อีก จะได้ สอง คูณห้า เป็น สิบ และ ห้า เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ เราไม่สามารถหารต่อได้ ดังนั้นเราจะได้คำตอบของการแยกตัวประกอบของ สามสิบ นั่นก็คือ สอง คูณสาม คูณห้า เช็คกันตอบกันค่ะ สอง คูณสาม เป็น หก หก คูณห้า เป็น สามสิบ ดังนั้นเราแยกตัวประกอบได้ถูกต้องนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะทำได้กันบ้างไหมคะ วันนี้คุณครูมีแบบเสริมทักษะให้นักเรียนลองไปฝึกคิด ฝึกทำดูนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย